สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรานะคะ บริษัท Siripantawi ค่ะ และขณะนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้างานก่อสร้างบ้านของบริษัทของพวกเรานะคะ ที่ทุกคนเห็นนี้นะคะก็คือเครื่องขุดเจาะสำรวจดินนั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะไม่ทราบนะคะว่าเราเนี่ยสำรวจดินไปเพื่ออะไร แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าการสำรวจดินเนี่ยเป็นหนึ่งในขั้นตอนของการสร้างบ้านที่สำคัญเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงประเด็นนี้ค่ะว่าการสำรวจดินนั้นคืออะไร มีความสำคัญยังไง แล้วก็มีวิธีการยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะพี่ซันนะคะก็จะมาให้ความรู้กับพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่ซันก่อนอื่นขอถามก่อนเลยว่าการสำรวจดินเนี้ยคืออะไร
สวัสดีครับ การสำรวจดินเนี่ยก็คือการที่เราจะมาเก็บตัวอย่างดินจริงๆเลยจากหน้างานที่เราทำงานเนี่ยไปที่ห้องแลบครับเพื่อไปสรุปค่าออกมาว่าดินแต่ละชั้นเนี่ยมีลักษณะดินเป็นยังไง
ค่ะ อืม
หรือว่าเขาเรียกว่าโปรไฟล์ดินถ้าในภาษาใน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  report เขาจะเรียกว่า boring log ฮะก็จะบอกหมดเลยว่าแต่ละชั้นดินเนี่ยดินเป็นลักษณะยังไง
อืม อืมแล้วมันมีความสำคัญยังไงกับการสร้างบ้านคะ
ครับ ความสำคัญเบื้องต้นของการสร้างบ้านเนี่ยในการทำตัวเนี้ย คือจะบอกเราว่าเสาเข็มที่เราจะลงไปเนี่ยจะลงไปอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่
เพื่อที่เราสำรวจเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาไปทำขั้นตอนต่อไปคือการตอกเสาเข็ม
ใช่ครับ
แล้ววิธีการสำรวจดินนะคะมันมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ครับก็เบื้องต้นเนี่ยจากที่เห็นหน้างานเนาะจะเป็นคล้ายๆปั้นจั่นขนาดเล็กครับก็ถ้าสรุปง่ายๆเลยก็คือเราจะเอากระบอกเก็บตัวอย่างเนี่ยลงไปเก็บดินในแต่ละความลึกโดยส่วนใหญ่จะเก็บห่างกันประมาณเมตรห้าสิบเซนแต่ทุกๆเมตรห้าสิบเนี่ยจะเก็บดินขึ้นมาเก็บดินขึ้นมาแล้วก็เอาไปเข้าแลบครับเพื่อจะเอาผลมาทำ report
ขั้นตอนการการสำรวจดินเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องทำตั้งแต่ก่อนเขียนแบบเลยไหม
จริงๆควรทำตั้งแต่ก่อนเขียนแบบครับผลของ report จากดินเนี่ยเราสามารถเอาไปออกแบบฐานรากของคอนกรีตได้จะมี factor ตัวหนึ่งเพื่อเอาไปคำนวณฐานรากได้กับ factor ตัวหนึ่งเอาไปบอกเรื่องของขนาดเสาเข็มแล้วก็ความลึกเข็มครับ
เพราะฉะนั้นถ้าให้ถูกวิธีก็คือควรจะ test ดินก่อนเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยไปเขียนแบบ
ใช่
โอเค แต่ถ้าเราเขียนแบบมาแล้วล่ะ
ผมเนี่ยจะเอามาพิจารณารอบหลังครับโดยเบื้องต้นเนี่ยผม reference ในการทำแบบเนี่ยมันจะมีข้อมูลพื้นฐานอยู่แล้วว่าสมมติกรุงเทพเนี่ยหรือว่าเขตนี้เขตนี้มันจะมีข้อมูลเดิมหรือว่าข้อมูลอ้างอิงได้อยู่เราสามารถ reference ไปก่อนได้ครับส่วนในการทำขั้นตอนเนี่ยผมเอามาเช็คอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่ใจว่าค่าที่ออกมาเนี่ยมันตรงกับที่เราเราดีไซน์ไว้ไหม
อย่างกรุงเทพนี้ปกติเขาลงเข็มกันลึกกี่เมตร
กรุงเทพก็จะอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดเมตรขึ้นไปครับส่วนใหญ่ใช่ถ้าเป็นตัวบ้านเนาะ
ยี่สิบเอ็ดเมตรขึ้นไป ซึ่งผลเดี๋ยวผลจะออกเลยผลจะมันจะมีบอกเลยว่าต้องลงเท่าไหร่อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ ถ้าใน report เนี่ยคร่าวๆเนี่ยมันก็จะบอกหมดเลยว่าดินแต่ละชั้นเนี่ยเป็นดินลักษณะไหนเป็นดินเหนียวดินแข็งดินทรายดินอะไรเงี้ยพอผลพวกนี้เราจะต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าเราจะเลือกใช้เสาเข็มแบบไหนด้วยเพราะว่าหน้าดินในตในตรงนั้นเป็นยังไง
เออ อ๋อ เข็มตอกหรือเข็มเจาะ
ใช่ เข็มตอกหรือเข็มเจาะก็มีผลกับดินตรงนี้ด้วย
อ๋อบางทีดินออกมาแล้วเข็มเจาะใช้ไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับหน้างานเนี้ยผมเลือกใช้ไปแล้วว่าเป็นเข็มตอกเพราะพิจารณาจากหน้างานแล้วว่าเบื้องต้นเนี่ยทางเข้าออกได้แล้วทีเนี้ยผลของดินเนี่ยจะมา
โอเค
support อีกอย่างหนึ่งคือตัวตัวเข็มตอกปกติเนี่ยถ้าผมตอกลึกเนี่ยผมตีไปยี่สิบเอ็ดเมตรก่อนโดยยี่สิบเอ็ดเมตรเนี่ยเข็มเนี่ยมันต้องใช้สองต้นแน่ๆอยู่แล้วเราไม่สามารถเอาเข็มยี่สิบเอ็ดเมตรเนี่ยตอก
ไม่มีหรอกมันก็
มันมันตอกไม่ได้อยู่แล้ว
ต้นสิบเมตรอยู่แล้ว
ใช่ผมก็เลยตีเป็นอ่ะสมมติยี่สิบเอ็ดเมตรอาจจะเป็นท่อนหนึ่งสิบเมตรท่อนหนึ่งสิบเอ็ดเมตรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทีเนี้ยผมก็ต้องมาดูว่ารอยต่อของสองท่อนเนี้ย
คือจังหวะที่สองต้นมันลงไปเนี่ยมันจะต้องมีจังหวะที่ต่อกันไอ้ตรงต่อตรงนั้นแหละ
ใช่มีรอยต่อ ใช่ครับ ใช่
ดินมีผล
ดินมีผลครับ
อ่า
ดินตรงบริเวณนั้นเนี่ยต้องไม่มีความชื้นมากจนเกินไป เพราะว่ามันจะมีผลที่ว่าสมมติเราไปตอกหลุมข้างๆเนี่ยถ้าถ้าดินมันมีความชื้นดินมันสไลด์ง่ายแปลว่าบริเวณเนี้ยอาจจะโดนสไลด์แล้วเข็มมันหักสมมติเล้งเล้งเนี่ยมันมันไปเจอบริเวณรอยต่อพอดีเงี้ยมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราตอกไม่ได้
อ่า ซึ่งในรายงานของผลการทดลองจะบอกเลยว่าดินตรงลึกกี่เมตรที่เราจะต้องระวังถูกไหมอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่าให้อย่าให้มันไปตอกตรงนั้น
โอเค
ถ้าเป็นกรณีเข็มเจาะเนี่ยเขาจะทดทดสอบดินเพื่อระวังเรื่องของน้ำใต้ดินน้ำเนี่ยมันจะอยู่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ใต้ชั้นทรายถ้าเราเจาะทะลุทรายแล้วทะลุไปอีกเนี่ยน้ำมันทะลักขึ้นมา
อืม
ทีเนี้ยมันก็จะเหมือนน้ำบาดาลที่มันจะดันน้ำขึ้นมาทีนี้พอเราเทคอนกรีตมันก็จะมีน้ำมาผสมเงี้ยมันจะไม่แข็งแรง
อืม ตุ้มเข้ามาเลย อ่าเพราะว่าเข็มเจาะคือเราเจาะดินลงไปแล้วก็แล้วก็เทคอนกรีตลงไปถูกไหมถ้าเจาะลงไปเจอน้ำก็เรียบร้อยเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็คือเราจะรู้หน้าดินเพื่อพิจารณาว่าอย่าให้เราเราอย่าเจาะแรงเกินไปให้มันเป็นทะลุถึงชั้นน้ำไม่งั้นหลุมนั้นจะเสียไปเลยอะไรเงี้ยครับ
การเทสนี้เขาใช้เวลานานแค่ไหน
ปกติก็จะถ้าเข้าเก้าโมงก็ออกประมาณบ่ายสาม
อันนี้คือเขามาเก็บดินไปอย่างเดียว
ใช่เก็บตัวอย่างเดียวครับใช่
รู้ผลเลยไหม
รู้ผลอีกเจ็ดวันครับ
อีกเจ็ดวันก็คือเขาต้องเอาไปเข้าห้องแลบก่อน
ใช่ก็คือเอา ดินไปเข้าห้องแลบใช่
อ๋อ
คือเท่าที่เล่ามาเนี่ยก็เห็นแล้วว่ามันมีความสำคัญมาก และอยากทราบว่าถ้าเราไม่สำรวจได้ไหม
ต้องพูดว่าขึ้นกับดุลพินิจของแต่ละคนทำแล้วกันเพราะว่าสำหรับผลดินมาเนี่ยมันก็ต้องมาขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ออกแบบอีกทีหนึ่งอยู่ดีว่าจะพิจารณาให้ใช้เสาเข็มลักษณะไหนซึ่งผมพูดไม่ได้ว่าแต่ละคนมีข้อมูลมากแค่ไหนเนาะคนที่ไม่สำรวจอาจจะเพราะมีข้อมูลอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วแล้วก็ข้อมูลพวกนี้มันสามารถหาได้ตามสาธารณะทั่วไป
คนทำ โอเคคือคือก็เลยบอกว่าต่อให้สำรวจไปแล้วก็ไปคำนวณไม่ดีออกแบบไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์
ก็มีประโยชน์ครับ
อย่างน้อยจะได้รู้ว่าเข็มของบ้านเราเนี่ยเพื่อจะให้บ้านเราแข็งแรงเนี่ยอยู่ได้เป็นอีกนานๆห้าสิบร้อยปีเนี่ยใช่ไหมควรจะลงเข็มลึกเท่าไหร่
ใช่ ใช่ ครับ
ตรงนี้จะบอกหมดเลยก็ควรทำควรทำ
การ ควรทำครับ
Siripantawi เราทำให้ไหม
ทำให้ครับ
ทุกหลังเลยไหม
ทุกหลังครับ
เฮ้ย ธรรมดา
แล้วเรามีการรับประกันโครงสร้างบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า
กี่ปีฮะ
ผมรับประกันโครงสร้างเนี่ยอยู่ที่สิบปี
เฮ้ยสบาย
เพราะว่ารับประกันโครงสร้างเนี่ยเริ่มต้นก็คือตรงนี้แหละครับ
เออ
<laughs> เรากล้าเพราะว่าเราทำตรงนี้
อ่าโอเค
ใช่
ก็เดี๋ยววันนี้ผลสำรวจดินที่เราเก็บไปวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผลที่ออกมาเนี่ยเป็นยังไง
ต้องรอเจ็ดวัน
ต้องรอเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
โอเควาร์ปเลยไหม
วับเลยกลับไป
วาบเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ครบแล้ว ผลก็อยู่ในมือของเราแล้วเรียบร้อยนะคะ จากการที่เราได้ไปสำรวจที่ดินนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเอง ผลเป็นยังไงบ้างคะคุณซัน
ก็หน้าแรกที่จะดูเนี่ยก็จะดูในส่วนของคำแนะนำก่อนเลยครับเพราะว่าตัวจากแลบเนี่ยเขาจะแนะนำมาแล้วว่าเสาเข็มที่จะเลือกใช้เนี่ยมันเหมาะที่ความลึกเท่าไหร่
ก็คือที่ตารางนี้เลยนะ
ก็เบื้องต้นเนี่ยตัวอาคารหลังนี้ครับถูกออกแบบมาให้ใช้ ไอ ยี่สิบสอง กับ ไอ ยี่สิบหก
อ่ายี่สิบสองยี่สิบหกนี่คืออะไร
ความกว้าง
กว้าง
ของเสาเข็มหน้าตัดเสาเข็มครับ
เข็ม หลังที่เราจะสร้างตรงนี้เนี่ยซันคำนวณไปแล้วใช้เข็มขนาดสองแบบ
ใช่
คือ
ไอ ยี่สิบสอง กับ ไอ ยี่สิบหก
ยี่สิบสองกับยี่สิบหก
ใช่ครับ
ยี่สิบสองนี่คือมันมันรับน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ควรจะรับได้ไม่น้อยกว่ายี่สิบสี่ตันครับ
ยี่สิบสี่ตันต่อตารางเมตร
ใช่ครับ
อ๋อโอเคทำไมบ้านหลังหนึ่งมันถึงใช้เข็มขนาดไม่เท่ากันด้วยมันไม่ต้องรับเยอะ
ใช่ครับเพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยถ่ายน้ำหนักมาที่เข็มไม่เท่ากัน
ตรงไหนรับน้อย
บริเวณรอบๆบ้านเนี่ยจะรับน้อยน้อยกว่าบริเวณกลางบ้านครับ
ตรงกลางก็จะเป็นต้นเบอร์ยี่สิบหก
ใช่ครับจะเป็นเบอร์ใหญ่กว่า
อ่าแล้วผลดินผลดินเขาบอกว่าอะไร
ผลดินก็จะมีคำแนะนำมาครับว่าเสาเข็มเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลง ไอ ยี่สิบสอง กับ ไอยี่สิบหก
อ่า
เนี่ยสองตัวนี้เขาบอกว่าจะให้ลงที่ความลึก
อ่า
สิบเจ็ด เมตร แต่ถ้าเกิด สิบแปด เมตรเนี่ยเขาจะดอกจันไว้ ดอกจันเนี่ยหมายความว่ามันมีเรื่องของผล
ดอกจัน
test ตัวหนึ่งที่บ่งชี้ว่าบริเวณดินที่ต่ำกว่า สิบเจ็ด เมตรลงไปเนี่ยมีการแข็ง กว่าบริเวณอื่นทำให้มันตอกลงไปยาก การตอกลงไปยากเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อเสาเข็มที่เราทำงานอยู่หน้างาน สมมุติว่าเราตอกมาถึง
อ่า
สิบเจ็ด เมตรแล้วเราฝืนตอกไป สิบแปด เนี่ยอาจจะลงแต่ว่าต้องแบบตอกหลายๆรอบอย่างเงี้ยตอกจนหัวเข็มมันแตก
อ่า
หรือว่าเสาเข็มข้างล่างมันหักเงี้ยแล้วก็อย่างอย่างยี่สิบหกเงี้ยที่ผมออกแบบไว้เงี้ยก็จริงๆอ่ะควรจะรับได้ไม่ไม่น้อยกว่า
อ๋อ
สามสิบ ตัน
ตั้งใจว่าจะให้รับน้ำหนักที่สามสิบตันผลดินบอกว่า
ใช่อย่าง คนนี้บอกว่าถ้าเกิดอยู่ตรงชั้นเนี้ยใช่ชั้นดินเนี่ยจะรับได้ที่
จะรับน้ำหนักได้สามสิบสาม
สามสิบสาม ตันซึ่งก็คือผ่านละไม่ได้ติดอะไร
อ่า เราก็สบายใจแล้วคือได้ขนาดของเข็มและความลึกของเข็มที่จะลงและสอดคล้องกับแบบที่เราคำนวณไว้ตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
ณตอนนี้ก็คือถ้าเอาแค่นี้ก็พร้อมลงเข็มได้เลย
ใช่ แต่จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพิจารณาคือ
อ่ะ
รอยต่อเสาเข็มครับ ใช่ ก็คือจะต้องไปดูเรื่องของความชื้นในดินบริเวณที่มีรอยต่อ การพิจารณาเนี่ยจะอยู่ที่ สอง จุดครับ ก็คือช่อง water content กับ แอล แอล ครับ
โอเค
แอล แอล คือ liquid limit
liquid limit
ใช่ ก็ถ้าในทฤษฎีเขาก็จะบอกว่า water content เนี่ยไม่ควรเข้าใกล้ค่า liquid limit
อ่าฮะ
ถ้าเข้าใกล้ค่า liquid limit เนี่ยให้หลีกเลี่ยงบริเวณรอยต่อบริเวณนั้นครับ ช่วงนี้ครับ
สามเมตรถึงสามเมตรครึ่งไอ้ตรง water content คือสี่สิบเอ็ด แอล แอล คือหกสิบ
ใช่
อันนี้คือถือว่าห่างไหม
อย่างอย่างตัวนี้ถือว่าไม่ห่าง
ไม่ห่าง
ใช่แต่พอพอเวลามาอยู่ที่ช่วง
โอเค
สี่เมตรห้าสิบถึงห้าเมตรเนี่ย
เออ
เห็นชัดเลยว่าตรงเนี้ย water content มันร้อยหนึ่ง
แต่แอลแอลแอล
ซึ่งซึ่งบล็อกเนี้ย
แอล มันไม่มีอ่ะ แอล แอล คืออะไร
ก็จะใช้เป็นค่าเฉลี่ยเอาสิบอยู่แล้ว
ประมาณหกสิบหก
ครับ
อ่า
อย่างนั้นก็เกินอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าตรงนี้จะห้ามมีรอยต่อเลยเด็ดขาดเพราะว่า liquid limit มันเป็นค่าที่แบบว่าถ้า water content มาถึงจุดเนี้ยดินมันจะเปลี่ยนสถานะ
อืม อืม
มันจะลื่น
เพราะอ่าถ้างั้นซันจะลงตรงไหนตรงรอยต่อถ้าดูจากผลนี้
ก็ตั้งแต่ตรงตรง เก้า เมตรก็คือได้แล้วครับ
พูดง่ายก็คือดูตรงค่าที่ water content เนี่ยไม่เกิน แอล แอล
ครับ
ไม่ถึง แอล แอล
ไม่เข้าใกล้มันใช่
เอาให้ ยิ่งต่ำยิ่งดีอันนี้ก็คือผลดินของแต่ละชั้นนะครับอ่ะ
ยิ่ง ก็อยู่ที่ดุลพินิจการตัดสินใจด้วย
ก็ทำให้เห็นว่าการสำรวจดินมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เป็นขั้นตอนต่อไปของการตอกเสาเข็ม ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะสำคัญ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะสร้างบ้านก็ติดต่อมาที่ Siripantawi ได้เลยนะคะ ทัก Facebook มาก็ได้นะคะ ที่แฟนเพจ Siripantawi นะคะ หรือว่า LINE แอดค่ะ แอท Siripantawi นะคะ แล้วเราก็มีเว็บไซต์ด้วยเหมือนกัน สามารถเข้าไปดูผลงานของพวกเราได้นะคะที่สิริ
Siripantawi ดอท คอมโอเค
คอมค่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ ที่ YouTube ช่อง Siripantawi อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ มาดูกันว่าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการสร้างบ้านในประเด็นไหนอีก
Siripantawi Sharing You the Finest Home Experience แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับบ้านของคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ